กำไรเราหนาเต๊อะ โอ้โฮ ช็อตใหญ่หรือเปล่า มีไหลต่อหรือเปล่า เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น อื้อฮือ มีฟันว่ะ J เข้ามา Y แถวสองแตกได้ K มาต่อเลยน้อง เออ แล้วไง Y สอง สาม โอ้โฮ แตกชัวร์ พูดง่าย ๆ ว่าแตกชัวร์ อื้อฮือ มา Y ยังมี Y เข้าแถวสองอยู่ โอ้โฮ มีต่อหรือเปล่า โอ๊ย บอกเลยว่ากินอิ่มหนำสำราญช็อตนี้ โอ้โฮ ยิ้มอะ เกินว่ะน้อง เกินเป้าหมาย โอ้โฮ ช็อตนี้ตัดไป เจ็ดพันสอง ไม้ที่เจ็ด ขอหน่อยสิ เออ แม่งมาไม้ที่เจ็ดตลอดเลยเว้ย แล้ว J เข้าแถวแรกต่อ แล้วไหล Y เข้าไง ยาวสิครับ ไอ้หน้าม่วงมาแล้ว แล้ว Y ได้ A โอ้โฮ ได้เยอะด้วย โอ้โฮ พูดไม่ทันเลยทีเดียวเชียว มองตามไม่ทัน อื้อฮือ ช็อตนี้เกินแล้ว เกินเป้า โอ้โฮ คำเตือน
คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาหรือเชิญชวนแต่อย่างใด ไม่เหมาะสมกับผู้รับชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
กราบสวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับพี่หมีนั่นเองนะครับ พี่หมีสล็อตไงมาปั่นสล็อตสาวถ้ำให้ดูเขาว่าเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับก็สาวถ้ำนี่แหละน้อง เออ กับทุนพี่หมีเอง หนึ่งพัน บาทนะ เราก็เริ่มที่ bet ห้าบาทกันเลย คมๆเลยเรามาดูกันเลยว่ามันจะแตกดีหรือเปล่าอย่างที่เราหวังไว้นะ เพราะว่าเขาว่าเว็บใหม่ยุคใหม่แตกดีแล้วก็มาดูกันสักหน่อยดีกว่าพี่หมีกดเทอร์โบไปก่อนแล้วไปไง เฮ้ย ไหลอยู่ ยังไงสิ เอ้ย scatter สามตัวยังไม่เข้าว่ะ นี่ไงเข้าแล้ว เข้าเฉยอยู่ๆก็มา มาอย่างรวดเร็วอะน้อง เป็นไง พี่หมี พี่หมีมาดูกันต่อเลย เอ้ย แตกไปแล้วหนึ่ง มาสิจ้า โอ้โห ไม่แตกต่อว่ะ คูณสี่นะ ตอนนี้อยู่ที่คูณสี่นะ แล้ว K เข้ามา เปลี่ยนเป็น อื้อหือ หน้าทองนะ หน้าทองอะไม่ต้องการเลย เรามาดูเลย เหลือเจ็ดไม้ ไหลลงมาต่อ A เข้ามาแล้ว แล้ว โอ้โห เป็น K นะ อื้อหือ Y เข้าแถวสองไม่แตก เสียใจจัด ไปกันต่อ ไปกันต่อ อื้อหือ อย่าบอกนะได้สามสิบแปดบาท เขาจะให้เราแค่นี้จริงๆหรือเปล่าน้อง เฮ้ย เอาดี หน้าแดงแตกมาว่ะ คูณแปดไปแล้ว อื้อหือ ไม่มีว่ะ ไม่มีต่อว่ะ โอ้โห ร้อยยี่สิบเก้า มา ร้อยห้าสิบบาทว่ะ กับเบ็ดห้าบาท ยังไง ยังไง อื้อหือ ไม่มีว่ะ จบแค่นี้หรือเปล่า K เข้ามา แล้วเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น โอ้ย ลงมาพอดี แล้ว Y Y แถวสองแตกหน่อยเถอะ เออ แตก K แล้วไม่มีอะไรให้แตกเลยหรือเปล่า โอ้โห ช็อตนี้ยังมีไหลต่อเนาะ อื้อหือ ไหลว่ะ ไหลยาวอ่ะ คูณสิบแปดไปแล้ว คูณยี่สิบไปแล้ว อืม Y เข้ามาแล้ว ต้องการม่วง ม่วงต่อเลยว่ะ เออ ไม่มีหยุดยั้งอะ จังหวะเนี้ย คูณไปแล้วยี่สิบหกอะ อื้อหือ จบที่หนึ่งพันห้าสิบห้า แล้วเหลืออีกไม้นึงไง ไม้นี้เขาให้เปล่า แต่มันแตกไปแล้วไง เออ เขาก็ไม่ให้ตามสเต็ป อื้อหือ เก็บไปพันสองไง แล้วยังไงล่ะ เราไม่หยุดไง สิบไปเลยน้อง กำไรเราหนาเต๊อะ โอ้โห ช็อตใหญ่หรือเปล่า มีไหลต่อหรือเปล่า เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น อื้อหือ มีฟันว่ะ J เข้ามา Y แถวสองแตกได้ K มาต่อเลยน้อง เออ แล้วไง Y สอง สาม โอ้โห แตกชัวร์ พูดง่ายๆว่าแตกชัวร์ อื้อหือ มา Y ยังมี Y เข้าแถวสองอยู่ โอ้โฮ มีต่อหรือเปล่า โอ๊ย บอกเลยว่ากินอิ่มหนำสำราญช็อตนี้ โอ้โฮ ยิ้มอะ เกินว่ะน้อง เกินเป้าหมาย โอ้โฮ ช็อตนี้ตัดไป เจ็ดพันสอง เป็นไปได้ โอ้โฮ เราควรพอหรือเปล่าน้อง วัด วัดจบ ๆ ไป เออ วัดจบ ๆ ไปสิ โอ้โฮ อื้อฮือ ไม่มาว่ะ เปลี่ยน bet แล้วไม่มาว่ะ ไหนดูหน่อยซิสาวถ้ำ อย่าบอกนะหลอกเราไปแล้วอะ โอ้โฮ เปลี่ยน bet โอ้โฮ ขยับ bet นึกว่าไม่แตก โอ้โฮ เข้า scatter เฉย มาว่ะ scatter สุดท้ายของเรา จากนั้นเราก็ควรพอนะ พี่หมีบอกเลยว่าต้องพอนะน้องนะ อื้อฮือ ไหลมายาว ๆ ไหลมายาว ๆ หรือเปล่า โอ้โฮ สามไม้ผ่านไปไม่ได้อะไรเลยอะ โอ้โฮ สี่ไม้ไม่ได้อะไรเลย อย่าบอกนะให้ไม้ท้าย ๆ อีกแล้ว ห้าไม้ โอ้โฮ ไม่มีอะไรเลยอะ หกไม้ไปแล้ว ไม้ที่เจ็ดขอหน่อยสิ เออ แม่งมาไม้ที่เจ็ดตลอดเลยเว้ย แล้ว J เข้าแถวแรกต่อ แล้วไหล Y เข้าไง ยาวสิครับ ไอ้หน้าม่วงมาแล้ว แล้ว Y ได้ A โอ้โฮ ได้เยอะด้วย โอ้โฮ พูดไม่ทันเลยทีเดียวเชียว มองตามไม่ทัน อื้อฮือ ช็อตนี้เกินแล้ว เกินเป้า โอ้โฮ จ่าย แปดพันเก้า ช็อตเดียวน้องเอาแล้วกัน โอ้โฮ แล้วทุนไหลไปยาว ๆ เลยครับ ตอนนี้ หมื่นแปด จบนี่ก็คงต้องถอยออกมาแล้วล่ะน้อง จบอันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาแน่นอนอะ เออ ยังมีให้ต่อว่ะ โอ้โฮ แตกหนักขนาดนั้น สุดยอดอะ อย่างชอบ อี มาต่อน้องมาต่อ มา ไม้สุดท้าย มีแตกให้หรือเปล่า เงียบ ไม่เป็นไร ดูรางวัลรวมก็จัดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอ้โฮ เกินไปหรือเปล่า วันนี้พี่หมีก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันคลิปหน้านะ ดูกันว่าพี่หมีจะรีวิวเกมอะไรนะน้องนะ บ๊ายบาย